ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Nissan Cefiro คันนี้เป็นปี 2001 ครับ เจ้าของเขียนไว้ทั้ง 2001 2002 นะครับข้อมูลแต่ละจุดไม่ตรงกันก็ลองไปดูเล่มเอาดูนะครับเครื่อง A33 น้ำมันล้วนเกียร์อัตโนมัติแอร์ดิจิตอลหนาวภายในเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้ายังสวยอยู่ไม่มีขาดความร้อนปกติสีรอบคัน 80% ยังเงาสวยภาษีปี 67 รถพร้อมใช้งานข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับรถอยู่จังหวัดเพชรบุรีครับสนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับเบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว